ผมว่าคู่มวยคู่นี้เป็นคู่มวยที่สนุกนะครับที่ คนประกบประกบมาอย่างได้สนุกนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า เสกสรรต่อยไฟเนี่ยได้กระดูกเยอะเลยครับ
ครับ
นะครับได้กระดูกเยอะนะครับแล้วก็ผมก็ยังยังเชื่อมั่นน้องว่าน้องอาจจะขึ้นขึ้นขึ้นไปเป็นแนวหน้าให้ได้นะครับก็จะช่วยผลักดันน้องให้เต็มที่นะครับอะไรที่ผมผมครูบาอาจารย์ผมสอนมาก็จะสอนน้องให้ทั้งหมดนะครับเพื่อให้น้องขึ้นมาเป็นแนวหน้าที่นี่ให้ได้นะครับ
โอเคอ่ะถามเสกสรรหน่อยเป็นไงบ้างไฟนี้
ก็สนุกครับ
อืม
แล้ว ไปนี้ผม ลดน้ำหนักมาเจอกับพี่เขาครับ
อืม
ยังไม่โอเคยังไม่เท่าไหร่
ไม่เป็นไรนะครับคือเรา
แต่ผมก็เต็มที่ครับผมแลกตายให้ลูกพี่เลย
เพิ่งเคยต่อยห้ายก ใช่ไหมครับตอนนั้นก็ต่อยสามยกสามยกตลอดอะต่อยไม่ก็ต่อยสามยกเพิ่งมาห้ายกเนี่ยแหละนะครับแต่ก็โอเคเราต้องพัฒนาขึ้นไป
ครับ
นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าน้องต้องขึ้นแนวหน้าให้ได้นะครับเพราะความอดทนน้องมันมี
ใจมีใจมี
ใช่ใจเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับใจเกินร้อยว่าง่ายเลย นะครับไม่มีนอนนะครับถ้าไม่ไม่ปังยังไม่นอน
ครับ
นะครับ
อ่ะเสกสรรบอกอะไรแฟน
แต่
มีอะไรฝากแฟนมวยหน่อย
มวยหน่อย อืม
ขอโทษครับที่ผมเฮ็ดบ่ได้ดัง ลูกพี่ๆว่าไว้ครับขอโทษครับแล้วข้างหน้าผมจะเต็มที่กว่านี้ครับ ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเต็มที่แล้วสุดยอดมาก
ครับ
เต็มที่แล้วครับวันนี้ครับ
อ่ะนี่ก็หลังเกมก็มวยคู่ที่สี่ของรายการ บอกว่ามัน
ชกกันสามครั้งแล้วไม่ไม่เคยเจอกัน
ใจเกินร้อยทั้งคู่ครับ
<laughs> ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ
ยอดคู่มวยครับประจำวันนี้ครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอกันนะครับ
ชมมวยคู่ต่อไปครับ
ได้ต่อยห้ายกแบบแบบแบบเหนื่อยอ่ะใช่ป่ะ นะพี่ไม่เคยต่อยห้ายกใช่ป่ะ
ซ้อมให้หนักกว่านี้นะ
ต่อยดีมากครับ
ถือว่าโอเคแล้ว
ถ้าวิ่งชนะพี่ได้เมื่อไหร่เองก็ชนะเขาได้เมื่อนั้นแหละ
ใช่ป่ะ
แค่นี้แหละนะ
ส่วนต่างลูกชิ้นกินหมดแล้ว
เออ ไม่เป็นไรดีละ ถือว่าเข้าเป็นครูเรานะจำไว้
ก็เนี่ยครับ
อืมเขาไม่เขา
ไม่เราต่อยไม่โดนไง
แต่ไม่โดน
ไม่โดนเขาไม่โดน
ต่อยไม่โดนถ้า เรา
โดนในท้องไง
เขาเขาเพราะไอ้ใช่ไหม
ถ้าเขาโดนน่ะนะ
หยุดแล้ว
เขาสั้นเขาสั้นแค่เนี้ยเราหาลูกต่อยยากมาก
อืมอ่า เขาแค่ เราอยู่แล้ว
มวยอ่ะมวยต่อยมวยเตี้ยมันลูกต่อยลูกเตะแทบแทบจะไม่มีเลยแต่เราต้องหาจังหวะให้เขาหลุดให้ได้ใช่ไหมเพราะบิวบิวยังบิวยังบิวยังแบบไม่มีแบบการดึงการโยกหลบ
ลูกเข่าเราไม่มีเลย
แต่พูดถึงทนนะโดนโดนต่อย
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
อืม
ท้องหนักๆ
ทำไมเราไม่เดินแล้วแทงมาอย่างนี้อ่ะ
รู้ป่ะเนี่ยอย่างอย่างวันเนี้ยถ้าบิวแบบเขายืนให้เราเนี่ยบิวแทงไปก่อนบิวยาวกว่าใช่ไหมเขาเตี้ยกว่าบิวอ่ะบิวก็แทงเข้าไปเขาแทงปุ๊บเขางอปุ๊บเนี่ยเนี่ยช่องว่างหมดแล้วข้างข้างบนเนี่ยเขางอปุ๊บเขาลงมาอยู่เนี่ยช่องว่างหมดแล้วบิวก็เลือกทุบเลือกเอาดิใช่ไหมอันนี้บิวไม่มีเลย
เออ แทงไปอย่างเดียวเลย เขาหลบหมัดแล้วก็แทงดิ อืม เข่ายังไงมันก็ต้องโดนอ่ะ
ไม่มีแทงเข่าเลยนะใช่ป่ะ
มีครั้งเดียว
ใช่ไหม
คู่สี่กำลังชกครับเฮ้ยคู่สี่ชกแล้ว
มีเข่าแค่ครั้งเดียว ที่ซ้อมมาไม่ได้ใช้
ก้าว
ใช่ป่ะ
เลย
ไกลชนะคะแนนเสกสรรเขาบางแกรกครับก้าวไกลชห้าพยัคฆ์ชนะคะแนนเสกสรรเขาบางแกรก
นะพี่บอกแล้วเนี่ยต่อยมวยอย่างเงี้ยไม่ต้องอะไรดันดันปุ๊บเขางอแทงเขาหยุดเราแทงแทงแทงไปก่อนเข่าไม่มีเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมเตะไม่น้ำหนักเตะเขาไม่อยู่ ไม่มีแรงอ่ะ
เขาปิดมั้ง
ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ